กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ญาณิศามีบุญญา กลุ่ม สี่สิบเก้า จากกรุงเทพมหานคร ได้เข้าร่วมโครงการทำดี หนึ่งร้อยหนึ่ง วัน มาตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันแรกที่เข้าร่วมโครงการมาจนถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง วัน รู้สึกภาคภูมิใจและดีใจมากที่ได้ปฏิบัติทำได้ยาวนาน สวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น ไม่เคยไม่เคยขาดเลยสักวันหนึ่ง ก็ทราบหลังจากที่ทราบข่าวมาจากอาจารย์ภัสรัน อาจารย์ต้อมนะคะ หรืออาจารย์ภัสรันหมีปุระ ผู้ดูแลสาขา สามสิบ วัดมกุฏ ก็รู้สึกดีใจ ภาคภูมิใจที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ หลังจากปฏิบัติรู้สึกอิ่มกายอิ่มใจ ได้ใช้ช่วงเวลาที่เรากักตัว เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่รุนแรงและระบาดหนัก ทำให้ลดการทำงานลง ช่วง work from home ก็ไม่มีอะไรจะทำ แล้วก็งานโครงการต่างๆ เราก็ต้องหยุด ทำให้มีความเครียด มีความกังวลใจ หลังจากได้ใช้เวลาในการปฏิบัติธรรมรู้สึกสบายมาก รู้สึกอยากขอบคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ แล้วก็คณะพระอาจารย์ทุกๆรูป คณะพี่เลี้ยงทุกๆท่าน ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสในการทำดี หนึ่งร้อยหนึ่ง วันบูชาคุณแม่พ่อ สานต่อปณิธาน ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยาสิรินทโรของเรา กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ